ที่มันนอนเต็มเขามีโว้
เอ้ยเอาไปหนีบ่ได้
ใส่ยกหมาเอา หมาผู้ประกอบ
นี่แล้วงานนี่แล้วหามเอ้ย ตัวนี่ตัวเอาตัวเอาเขาเดียวสนั่นแท้จริงบ่ซั่น
โอ้ นอนโคโลเคเลแล้วยังคืน
นี่ยังนะ บ่ห้อยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอ้ยนี่ก็ นี่เดี๋ยวแล้วมันนี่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 เดี๋ยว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 อยู่นะ
ไป
ป้าตัวบ่เห็นโตมันเห็นแต่น้ำซื่อๆนั่นดิ โอ้พอเก่ง พอเก่งหรือปลานิ่นเนาะ เดี๋ยวไปตายเอา
มึงขึ้นยางจักเส้นหนึ่งหั่น
เป็นเครื่องเป็นเครื่อง ตัวนี้ใหญ่เลยนี่
ตะคอก็กำลังปน เขาเป็นมือ
พอคนหน่อยแล้วมันปนแสบ
ติดงานที่เขาไปไต่ว่าไปมาไต่ไปนั่งล่ะนี่
นั่นเดี๋ยวต้องไปเบิ่งน่ะ
เฮ้ยล่ะ
นั่นดิ ยิงโซ่นี่นะ
นี่หน่อยแล้วบ่จริง
ปลาเค็งปลาเค็ง
ยิงโซ่เบิ่งล่ะ
โซ่ ตัวนี้ไม่ได้ถืออยู่นี่ตับเลย
เอ้าสิถ่ายคลิป น้ำ
คอนเทนต์
ชีวิตติดคอนเทนต์
อืม
มาให้ผู้ซอยเพิ่นแก้มือพี่น้อง
มันทดลองอยู่
นึงหันเพิ่น ยิง เพิ่นว่าเพิ่นปล่อยมันไปข้างใน ยานมันจอยเพิ่นว่า ยิงเมื่อมันสิจอย
เอาเงียงแหลกเลย ได้ละป่า เสียแล้ว
เสียล่ะ
บ่เห็นป่า
นั่นเด้ น้ำ
เดี๋ยวอยู่ก่อนที่จะ
โอ้ถึงขั้นได้ใส่แว่นมึงเสร็จ บ่ยัง ตับ ไม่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 
ได้ละ
ไม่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 มีหลอกมีหลอก
โอ้ย
มีหลอกมีลวงมีหลอกมีลวง
โอ้ย
เอาถือให้เศร้าบาท
เก้าบาทวิ่ วิ่ มันจะเศร้าบาทอยู่ มันต่อเข็มเนี่ยเว้ย
บังศูนย์ศูนย์บังวัดหลุนนั้น